ค่ะเรามาดูการเลี้ยงลูกหมูป่าพันธุ์ผสมในระบบฟาร์มหมูหลุมนะคะ การเลี้ยงหมูนะคะทุกคนไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ตรงตามตำราบ้าง แล้วก็ตามประสบการณ์บ้าง การซื้อคอลเลคชันต่างๆในแต่ละฟาร์มบ้างนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะแหวกแนวออกไปได้นะคะ ตามความคิดของเรานะคะ เลี้ยงหมูแบบตามสไตล์ของแต่ละฟาร์มเลยค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นฟาร์มระบบหมูหลุมนะคะ ก็คือเน้นเปล่งค่ะ เราแคร์เรื่องการเก็บถ่ายของน้องเนาะ นี่เลยค่ะ น้องก็จะเป็นช่วงอายุที่หย่านมแล้ว แล้วก็กลับมากินอาหารได้เองนะคะ น้องก็กินเก่งนะคะ กินเป็นหัวอาหารรำบ้าง กล้วยบ้างนะคะ ช่วงตามช่วงอายุเลยค่ะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการท้องเสียเนาะ เพราะว่าน้องหย่านมแล้วนะคะ พร้อมจำหน่ายนะคะ พร้อมขายออกไป ก็คือมีบางส่วนและลูกค้ามารับเอาไปแล้วนะคะ แล้วก็จะที่เหลือนี้ก็รอพร้อมรอส่งนะคะ แล้วก็ถ้ามีใครสนใจทักแชทเข้ามาที่เพจ Fantastic Farm หรือว่าโทรมาที่เบอร์โทรได้เลยนะคะ แปะไว้หน้าเพจค่ะ พร้อมส่งนะคะทุกคนในละแวกอ่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ก็คือตอนนี้ทางฟาร์มเราอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีอำเภอเพ็ญนะคะ ใครที่อยู่ใกล้เคียงก็สามารถเข้ามารับได้นะคะ พร้อมมอบคอลเลคชันดีๆให้กับทุกคนนะคะ ใครที่สนใจนะคะก็สอบถามได้นะคะ ได้ตลอดเวลานะคะ นี่เลยค่ะน้องตัวอ้วนมากค่ะ พร้อมจะกินเนาะ ทางฟาร์มเราปล่อยตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า วันนะคะ ตอนนี้คือเกินแล้วค่ะทุกคน